ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
อะไรเอ่ย ขายาวๆ
ฮะ ยีราฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรเอ่ย ขายาวๆ มีสองขา
คน
ไม่ใช่ อะไรเอ่ย ขายาวๆ มีสองขา มีปีก
เออ นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่ อะไรเอ่ย ขายาวๆ มีสองขา มีปีก สีชมพู
ขายาวๆ มีสองขา มีปีก สีชมพู อะไรนะ อ๋อ นกฟลามิงโก
ใช่ นกฟลามิงโกถูกต้อง
แหลมคมจะชวนทุกคนมา ดูดูดูฟลามิงโก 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 เรื่องฟลามิงโก ขอเชิญทุกท่านรับชมฟลามิงโก dance ฟลามิงโกหนุ่มตั้งใจเต้นอย่างสง่างาม ทำไมถึงตั้งใจขนาดนั้นนะ
อย่ารบกวนเดี๋ยวฟลามิงโก้พลาด
พลาดอะไร เต้นผิดจังหวะหรอ
เปล่าเดี๋ยวสาวจะไม่สน เราต้องโสดตลอดชีวิต
โอ้งั้นไม่รบกวนแล้วครับ เขาเต้นเพื่อหาชีวิตคู่นั่นเอง
มามามา มาตามหา มามามา มาตามหา ฟลามิงโก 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 มาตบมือเรียกฟลามิงโกกันดีกว่า ว้าวฟลามิงโกมาแล้ว ฟลามิงโกเดิน ฟลามิงโกเดิน ฟลามิงโกบิน ฟลามิงโกบิน ฟลามิงโกยืนขาเดียว ฟลามิงโกยืนขาเดียว ฟลามิงโกมุด ฟลามิงโกมุด เดิน บิน ยืนขาเดียว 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 มุด ขอบคุณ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 ฟลามิงโก
ศิลปินเหมียว
แมวจะหล่อช่วยไม่ได้ สวัสดีเด็กๆ ใครว่าโทมัสหล่อยกมือขึ้น ไม่ต้องยกมือโทมัสก็รู้ตัวอยู่แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณนะ วันนี้โทมัสได้รับหน้าที่ให้วาดนกต่างชาติ เพราะโทมัสก็เป็นแมวต่างชาติเหมือนกัน ฟลามิงโกเขามาจากเคนยา ส่วนสุดหล่อโทมัสมาจากอเมริกา แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอกนะ
ทำไมพูดไม่ได้อะพี่โทมัส
ก็เกิดและโตที่เมืองไทย โทมัสรักเมืองไทยมาก แล้วก็รักศิลปินเด็กเมืองไทยด้วย ไหนขอดูฝีมือซิ
ทอทหารของน้องอันนาแปลงร่างเป็นนกฟลามิงโก้ที่กำลังเป่าฟองสบู่ค่ะ ทอทงของน้องชมพู แปลงร่างเป็นฟลามิงโก้ กำลังเล่นน้ำอยู่ในสวนกุหลาบค่ะ
ฟอฟันของน้องปิ่นโต แปลงร่างเป็นฟลามิงโก้แสนซนกำลังเก็บดอกไม้จ้า
ซอโซ่ของเอเพนแปลงร่างเป็นนกฟลามิงโก้กำลังกินปลาอยู่ในบ่อ ออ่างของน้องชิลากำลังแปลงร่างเป็นฝูงนกฟลามิงโก้ที่กำลังยืนรวมตัวกันอยู่ในทะเลสาบนากูรุค่ะ รอเรือของน้องเอแปลงร่างกลายเป็นนกฟลามิงโก้ กำลังเต้นรำค่ะ
ศิลปินเหมียวโทมัสขอบคุณศิลปินเด็ก และนี่คือฟลามิงโกของโทมัสเมียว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 ฟลามิงโกของโทมัสกำลังกินปลาฟลามิงโกกินปลาฟลามิงโกกินปลาฟลามิงโกกินปลา กินปลาแล้วก็เต้นกันให้มันไปเลยดีเจขอเพลงหน่อย
ห้องเกมมหาสนุก วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าปล่อยบอลครับไปดูกติกาพร้อมกันเลย เย้
ปล่อยบอล เกมนี้จะแบ่งนักเล่นออกเป็น2ทีม คือทีมสีเหลืองและทีมสีฟ้า ทีมนักเล่นจะมีลูกกุญแจในมืออยู่คนละดอก ผู้เล่นจะต้องหาแม่กุญแจที่ปลดล็อกได้ หากปลดล็อกสำเร็จจะสามารถดึงท่อออกมาได้ บอลที่ถูกท่อกั้นอยู่จะไหลลงมา ภายในเวลา 5 นาที ทีมไหนมีบอลเยอะที่สุด ก็ถือว่าเป็นทีมนักเล่นยอดเยี่ยมไร้เทียมทาน
สีฟ้าพร้อมไหม มีเวลา 5 นาทีนะครับ Ready go ไปแล้วครับ จะต้องปล่อยบอลให้ได้ด้วยการไข แม่กุญแจออกมานะครับ แล้วก็แกะสลักออกมาให้ได้ด้วย ไขได้แล้วครับ บิดมันออกมาให้ได้ โอเค แล้วก็มาดึงสลักฝั่งนี้ โอเค ถอดออกมาแล้วครับ ผ่านคนแรกไปเลย เปลี่ยนเป็นคนต่อไปครับ อังเปามา เบาเลือกอันนี้ได้หรือเปล่านะ ดันเข้าไปให้สุดดูก่อนนะครับลองดันดูทั้งสองด้านเลย ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนแม่กุญแจได้เลย ถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนอัน หาของตัวเองให้เจอครับหาแม่กุญแจให้เจออยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าฝั่งนู้นมีอีกไหม อั่งเปากำลังตั้งใจเต็มที่นะครับที่จะหาแม่กุญแจของตัวเอง ให้อั่งเปาไขให้ได้ก่อนครับ อั่งเปายังไม่เจอนะครับเอ้าอันนี้ได้แล้วนี่ได้แล้วมันหลุดออกมาแล้วอั่งเปา ออกมาให้ได้โอเค แล้วก็ไปดึงฝั่งนู้นต้องดึงฝั่งนู้น ฝั่งนี้โดนสลักยึดติดไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ นั่นแหละโอเคปล่อยบอลได้เพิ่มนะครับอั่งเปาดึงออกให้สุดเลยแล้วก็กลับมา คนต่อไปครับโนโน่ลุย โนโน่หาแม่กุญแจให้เจอ ตั้งใจมากนะครับไขได้หรือยังเอ่ย อ๋อไขได้แล้วนะครับโนโน่ไวมากครับ โนโน่ดึงออกไปแล้วครับดึงสลักออกมาโอเคโนโน่กลับไปได้ คนต่อไปครับลูกปัดใช่ไหม ลูกปัดลุยเลย สีฟ้านั่งประจำที่เดิมไว้สีเหลืองด้วยสีเหลืองประจำที่ไว้ ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ลองเปลี่ยนอันดูเปลี่ยนไปอันอื่น ได้ไหมเอ่ย ก็ยังไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับเอาไม่เป็นไรเปลี่ยนก่อนปะเอพริลมาก่อนเอพริล ลองไขดูเลยครับ ไขเข้าไปเอากุญแจจิ้มเข้าไป นี่ต้องจิ้มตรงนี้จิ้มเข้าไป บิดอีกด้านบิดอีกด้าน เหลือเวลา8 7 6 5 4 3 2โอ้โหเหมือนจะได้แล้วด้วยนะครับรีบดึงออกมาแล้ว1หมดเวลา โอ้โหไขได้แล้วเชียวแต่ว่าไม่ทันนะครับหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรามานับกันว่าทีมสีฟ้าจะปล่อยบอลได้กี่ลูกครับ หยุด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 อันนี้คือต้องนับลูกบอล2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25 26ทีมสีฟ้าได้26ลูก26คะแนน มีกุญแจของตัวเองแล้วพร้อมหรือยัง สู้ไหมครับ มีเวลา5 นาทีเหมือนกัน Ready go ไปเลยครับ มาดูกันว่า จะปล่อยลูกบอลได้กี่ลูกครับ นี่เลือกที่มีแม่กุญแจสิเราต้องไขกุญแจครับ นั้นเราต้องไขกุญแจ ออกเลยหรือเปล่า ออกเลยครับโอ้โหออกมาให้ได้ เอาแม่กุญแจออกมา ไปดึงฝั่งนู้นก็ได้ดึงฝั่งนู้นดึงฝั่งนู้น ดึงออกให้สุด โอเคปล่อยบอลได้ จำนวนหนึ่งแล้วครับกลับไปเลยเปลี่ยนคนคนต่อไปครับไออุ่นโอเค ต่อไปคือไออุ่นนะครับไออุ่นกำลังตามหาแม่กุญแจที่ตรงกับดอกกุญแจในมืออยู่ บิดแรงๆเลย ออกหรือเปล่านะออกแล้วครับ หมุนมันออกมา เอากุญแจออกมาจากเชือกให้ได้ครับ ให้มันออกมาทางนู้น ทางไกลนั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมเชือกจะหลุดออกมาแล้วโอเคแล้วก็ดึงออก ดึงสลักออกโอเค ปล่อยบอลได้เพิ่มแล้วคนต่อไปน้องพิมพ์มาเลยครับ ใส่ไว้ในนั้นเลย ได้หรือเปล่านะลองดันเข้าไปดู ต้องดันให้ถูกด้านก่อนครับถูกแล้วครับดันให้สุด ให้สุดเลย ดันสุดแล้วใช่ไหมดันสุดแล้วยังไม่ได้งั้นลองเปลี่ยนดูครับเปลี่ยนแม่กุญแจไปอันอื่นอันอื่น เอาอันอื่นดีกว่าโอเคลองอันนี้ดู ดันเข้าไปให้สุด ดันเข้าไปให้สุดเอ้ย โอเค ได้แล้ว ยังออกไม่ได้ครับต้องดึงแม่กุญแจออกให้ได้ก่อนเอาแม่กุญแจออกจากเชือกให้ได้ก่อนอย่างนี้งี้แล้วก็ดึงออก นั่นแหละดันออกมา โอเคดึงสลักออกดึงสลักออก สลักอันนี้ไม่มีลูกบอลเลยเอาดึงให้สุดดึงให้สุดครับไปเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนชาลีมา เหลือเวลา1 นาทีชาลีเร่งมือครับถ้าไม่ได้ก็บิดกุญแจอีกด้านหมุนกุญแจอีกด้าน แทงเข้าไป แล้วก็บิดให้สุดแรงดันเข้าไปให้สุดยัง ดันให้สุดแล้วยังไม่ได้เหรอ ไม่ได้นะครับงั้นเปลี่ยนอันครับเปลี่ยนอันครับ เราด้านบนดีกว่าด้านบนดีกว่าชาลี ด้านบนอันนี้อันนี้ ดันให้สุดก่อนดันกุญแจให้สุดก่อน บิดได้ไหม หลุดหรือยัง แม่กุญแจหลุดออกมายัง ยังเหรอครับเอาชาลีพอก่อนชาลีพอก่อนเปลี่ยนเป็นออมครับออมมาออมมา ออมมาลองดูครับอาจจะเป็นกุญแจอาจจะอยู่ที่ออมครับ ออมไขดู ดันให้สุดก่อนครับดันเข้าไปตรงๆให้สุดก่อน ดันแบบเมื่อกี้แหละแต่ดันเข้าไปให้สุด เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ดันไปอันอื่นไปอันอื่นดึงกุญแจออกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปลองอันนี้ดูอันนี้ จับแน่นๆแล้วก็จิ้มเข้าไปดันนั่นแหละแล้วก็บิด มีว่าน่าจะได้นะ บิดดูโอเคเอาออกมาครับปลดกุญแจออกมาให้ได้ โอเคหมดเวลาพอดี เอาละครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ทำไมมันหล่นมาเพิ่ม18 19 20 21 22 23 24 25สีเหลืองได้ไป25ลูก25คะแนน เพราะฉะนั้นทีมที่ชนะในวันนี้คือทีมสีฟ้าครับ
ใจเย็นเย็น หายใจเข้า หายใจออก แพ้ได้ไม่ผิด คิดสว่าได้ฝึก หายใจลึกลึก แล้วก็สนุกต่อ เล่นด้วยกัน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 สนุกจัง
เอาไว้มาสนุกด้วยกันใหม่นะครับเด็กๆบ๊ายบาย Dance เลย
บาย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 
เย้บาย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 
บาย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 
วู้ฮู้ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย